เพชรพารวยสวัสดีซี่ชูผู้สุขคนครับผม เอาขิมาตามแนวทาง ลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพให้ FC ทางช่อง วันศุกร์ที่9 กุมภาพันธ์ 2567เมื่อวันพุธที่7ลาวพัฒนา3ตัวบนมันออก368 2ตัวล่างก็คือ83ของเซียนกรุงเทพเลขวิ่ง เข่าทั้งบนเข่าทั้งล่าง แต่จับคู่นี่ให้บนบัดล่องล่างนะพี่น้อง83 83บนบัดล่องล่าง83บนล่องล่างแต่ส่วนเลขวิ่งนี่ก็มาทั้งบนมาทั้งล่างนี่8กับ7มาที่8 9กับ8มาที่8เลขวิ่งมาทั้งบนมาทั้งล่าง แต่จับคู่นี่83นี่ให้บนลงล่างนะพี่น้องเนาะของเซียนกรุงเทพ เอาเข้ามาตามกันต่อพี่น้อง ศุกร์ที่9 2567ลาวพัฒนา ของเซียน กรุงเทพต้องแยกบนแยกล่างนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่น แยกบนแยกล่างก็ต้องแบ่งเครื่อง ของเพิ่นเป็นบนเป็นล่าง บนวิ่ง บนวิ่งลูด7 7กับ8 บนวิ่งรูด7กับ8ส่วนจับคู่74 75 84 85ตัวกัน64 65นี่คือตัวกัน ส่วนตัวเน้นก็มี4คู่ อันนี้คือตัวกัน64 65เป็นตัวกันตัวร่อง มาดูล่าง ล่างวิ่งรูด ล่างวิ่งรูด8ล่างวิ่งรูด8กับ9ส่วนจับคู่ล่าง 81 82 91 92 ตัวกัน 71 72อันนี้คือตัวกัน ส่วนตัวกัน พี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ วันศุกร์ที่9 กุมภาพันธ์ 2567ลาวพัฒนา เซียนกรุงเทพ บนในเพิ่นให้วิ่ง7กับ8ส่วนจับคู่ก็มี7 4 7 5 8 4 8 5ตัวกันนี่ก็คือ6 4 6 5อันนี้บน ส่วนล่าง วิ่งลูด8กับ9ส่วนจับคู่ก็มี81 82 91 92ตัวกันก็คือ71 72เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเอาไป วิเคราะห์เบิ่ง คันบ่มักก็ผ่านตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเอาขอบคุณเสี่ยงเทียบหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆเฮงปังๆกัน มาเบิ่ง วันศุกร์ที่เก่ามันสิเดินต่อบ่สิให้บนลงล่างบ่ มาเบิ่งไปนำกันเอาชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม